ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหน่วยงานภูมิภาค สังกัดกระทรวงพาณิชย์ โดยมีนายผกายเนเร่งอี้ เป็นพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี มุ่งมั่นขับเคลื่อนการบริการที่เป็นเลิศ เพื่อให้ประชาชนผู้มารับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็วถูกต้องเข้าถึงง่าย ด้วยการให้บริการผ่านช่องทางหลักและช่องทางออนไลน์ ด้วยนวัตกรรมความเป็นดิจิทัล จึงมีการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียว ด้วยระบบออนไลน์ MOC Online One Stop Service ที่เข้าถึงทุกบริการได้อย่างง่ายดาย ผ่านเว็บไซต์ www.moc.go.th สามารถใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน ทุกระบบปฏิบัติการ สะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา โดยมีงานบริการ 5 กลุ่มงานดังนี้ 1. บริการด้านทะเบียนธุรกิจ 27 บริการ เช่น การจองชื่อนิติบุคคล การจองคิวจดทะเบียนออนไลน์ การขอหนังสือรับรองผ่านระบบ e-Service 2. บริการด้านทรัพย์สินทางปัญญา 17 บริการ เช่น ระบบจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา ระบบจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า 3. บริการด้านการค้าระหว่างประเทศ 44 บริการ เช่น บริการออกใบอนุญาตและหนังสือรับรองการนำเข้าส่งออกสินค้าทั่วไป บริการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า 4. บริการด้านการค้าภายในประเทศ 28 บริการ เช่น การอนุญาตประกอบกิจการค้าข้าว การขออนุญาตขนย้ายสินค้าควบคุม 5. บริการด้านการพาณิชย์ 8 บริการ เช่น ระบบบริการกิจกรรมกลางกระทรวงพาณิชย์ หรือ MOC Event นอกจากนี้ยังให้บริการบัญชีผู้ใช้งานกลางของกระทรวงพาณิชย์ในรูปแบบ 1 รหัสผู้ใช้งาน สามารถเข้าใช้งานระบบบริการทุกระบบ หรือ MOC Account ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการและประชาชน เข้าถึงบริการต่างๆของกระทรวงพาณิชย์ได้อย่างสะดวกรวดเร็วด้วยบัญชีผู้ใช้งานเดียว บริการ Chat Intelligence ให้คำปรึกษาด้านการพาณิชย์ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยระบบแชทบอทและแชทออนไลน์ บริการ MOC Business Info บริการด้านการพาณิชย์ที่ใช้งานง่าย ครอบคลุมทุกขั้นตอน ทุกหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี มีการให้บริการประชาชนครอบคลุมงานบริการของกระทรวงพาณิชย์ ได้แก่ งานจดทะเบียนธุรกิจ งานทรัพย์สินทางปัญญา การออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า การขออนุญาตขนย้ายสินค้าเกษตร การขออนุญาตประกอบกิจการค้าข้าว การให้บริการข้อมูลธุรกิจ การรับเรื่องร้องเรียน มีภารกิจงานบริการประชาชนที่สำคัญ คือ งานจดทะเบียนนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ งานรับงบการเงินผ่านระบบ DBD e-filing จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ต้องเว้นระยะห่าง งดการรวมกลุ่ม และลดการสัมผัส ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี ได้เพิ่มช่องทางการให้บริการขอหนังสือรับรอง และรับรองเอกสารจากช่องทางปกติ ด้วยการนำแอปพลิเคชัน LINE หรือ LINE Official Account มาใช้ในงานบริการประชาชน โดยการสร้างกลุ่มไลน์ม็อกการ เพื่อให้ประชาชนสามารถขอหนังสือรับรอง โดยแจ้งชื่อนิติบุคคล หรือเลขทะเบียนพาณิชย์ และแจ้งเอกสารที่ต้องการ เมื่อเจ้าหน้าที่รับเรื่อง จะแจ้งค่าธรรมเนียมผ่านระบบ e-payment ด้วยการสร้าง QR Code เพื่อให้ผู้ใช้บริการชำระค่าธรรมเนียม และแจ้งยืนยันสลิปการโอนค่าธรรมเนียม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการจัดทำเอกสาร และแจ้งผู้ใช้บริการมารับเอกสาร จากการให้บริการพบว่า ประชาชนผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจในการใช้งานที่สะดวกรวดเร็วไม่ต้องรอ โดยมีผู้ใช้บริการเป็นประจำได้แก่ ธนาคาร และสำนักงานบัญชี นอกจากนี้ กลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด มีการตั้งกลุ่มเฟซบุ๊กตลาดพาณิชย์กาญจนบุรี และกลุ่มไลน์บิซคลับกาญ เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารและจำหน่ายสินค้าผ่านกลุ่ม มีการจัดกิจกรรมจับคู่เจรจาธุรกิจออนไลน์ Online Business Matching ผ่านโปรแกรมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า ตั้งกลุ่มไลน์ร้านค้าธงฟ้ากาญ และร้านอาหารธงฟ้า เพื่อการประสานงานและประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารโครงการต่างๆให้สมาชิกได้ทราบ กลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน สร้างเฟซบุ๊กสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรม ภารกิจของสำนักงาน ตลอดจนให้คำแนะนำและรับเรื่องร้องเรียนด้วยเช่นกัน ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี มีความพร้อมและมั่นใจในการให้บริการที่เป็นเลิศ ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย สู่เป้าหมายมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสัญญมาศสัจจวาที จากบริษัทภัครดาการบัญชีจำกัด จากการที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีได้เพิ่มรูปแบบการให้บริการขอคัดหนังสือออนไลน์ผ่านระบบ LINE Official ของทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี จากเดิมที่เราต้องเดินทางไปทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัด เพื่อที่จะไปยื่นคำขอในการขอคัดหนังสือรับรอง ถ้ามีผู้มาใช้บริการเป็นจำนวนมากยิ่งทำให้เสียเวลา แต่หลังจากที่ทางสำนักงานได้เพิ่มบริการขอหนังสือรับรองผ่านไลน์นี้ขึ้นมา เพียงแค่เราอะค่ะส่งคำขอเข้าไปทางไลน์รอเจ้าหน้าที่ตอบกลับ และส่ง QR code กลับมาเพื่อให้ชำระเงิน หลังจากเสร็จเรียบร้อยทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งมาว่าได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปรับหนังสือรับรองนั้นได้ทำให้เราสามารถประหยัดเวลาสะดวกรวดเร็ว ขอบคุณทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีที่อำนวยความสะดวก และเห็นความสำคัญของประชาชนผู้มาใช้บริการต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ
ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรี เรามีความมุ่งมั่น ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ด้วยความสามัคคี บุคลากรของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีทุกคนมีความพร้อมในการให้บริการประชาชน และพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงงานด้านบริการและงานอื่นๆในทุกมิติ เพื่อมุ่งเป้าหมายอันเป็นเลิศตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ด้วยความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายครับ